สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของพ่อลีโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นให้มา3ตัวหางเดียวนะคะ แล้วก็เพิ่นเน้น2ตัวเทกระจาดเลยคือเน้น2ตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ ลีว่าเห็นเป็นปริศนาแล้วเราสิเขียนให้เบิ่งเด้อค่ะ ห่อนน้ำให้กินหาข้อแห้ง
โอ้ยมาหากันมันบ่มาสุราปานนี้ก็ต้องได้กินน้ำในเดี๋ยวมันจึงแม่น
พอดีเสิร์ฟน้ำแล้วมันใจเย็นมันว่า
ใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นๆแล้ว
ใจเย็น
ๆอย่าใจฮ้อนบ่แม่นวัยรุ่น
<laughs> รุ่น <laughs> มีแต่รุ่นรักหาแล้วล่ะนั่งอยู่นี่
วัยรุ่น วัยรุ่นซุมื้อแฮงโอ้ย
ใจร้อนบ่
เว้ายากเว้ายาก
อ
ใจร้อนเนาะ
ื
เว้ายากจั่งใดฮู้บ่
ม
ตั้งแต่เห็นอันคนกินอาหารเม็ดมานี่เราเป็น เห็นแต่หมากับแมวแล้วกินอาหารเม็ด
จ้า
คนน่ะมากินอาหารเม็ดกินยาบ้าจัง
อืม
มันก็เลยเป็นรักษายากคือจัง
อืม
ที่บ้าคือจังหยังไปทั่วไปที่ มีหมอหนึ่งมาถาม
ถามว่า
เคยอัน ให้อัน สัมภาษณ์นนทยาไปว่าอัน คันมีปัญหาอิหยังให้ถามว่าสิตอบได้บ่นะสิแก้ไขให้ได้บ่นะ มีคนมาถามอยู่กับเกี่ยวกับรถเสียงดัง
อืม
ค่ะ
เกี่ยวกับรถเสียงดังผู้มาถามก็แม่นผู้รถขี่รถเสียงดังเนี่ย
อืม
ค่ะ เพิ่นไปดัดแปลงท่อมันติพ่อมันได้เสียงดังรถเนี่ย
แม่นแม่น คุยได้เพราะว่ามันนั่น ผู้มาแต่พุ่นบ่ทันได้ว่ากินข้าวเที่ยงนี่เฮาก็มากิน
อืมมาแต่ขอนแก่นกินข้าวเที่ยงแล้วก็ตัดผมให้ลูกค้า
ครับ
พวกหนูก็ได้รอบ่เป็นหยังพ่อ
ยังว่า ผู้ใดบ่เคยยากให้มาเป็นพ่อใหญ่ลีบ่
<laughs>
ยากบักคัก
ยากซุคนล่ะพ่อยากคนละอย่าง
ยากอีหลี โอ้ยนนทิยายากก็ยากกัน ยากสำบายอยู่ดอก
จ้า เป็นจั่งใดได้ยินว่าฝันเป็นปัญหาเป็นจั่งใดเป็นโตหรือเพิ่นเขียน
แต่เห็นเป็นเลขคือเก่านะครับ
เป็นโตคือเก่าหั่นบ่ค่ะ
ครับบ่ได้นั่นดอก
แต่ว่าสิเขียนให้เบิ่งว่าตีคือกันบ่น่ะพ่อ
แม่น มีงวดนี้แหละที่ว่าเห็นได้ตี
อืมเพิ่นเขียนให้จั่งใด
เพิ่นเขียนเพิ่นเฮ็ดให้ได้ตีมีงวดนี้
อืม
อืม
งวดอื่นบ่เคยได้ตีจักเที่ย
เพิ่นเขียนตารางจั่งซี้บ่พ่อ
จะเป็นป้ายวะครับ
แล้วบัดนี้
ป้าย
มันสิมีอยู่สองช่อง นี่ สามตัวงวดนี้เบิ่งเอาว่ามันเป็นจังได มันนี่มีอยู่ สองช่องสองช่องเว้ยสองช่อง ช่องหนึ่ง10ประมาณนี้
จ้า โอ้ยเฮ็ดช่องไว้จั่งซี้พอปานเลขสามตัวหน้าสามตัวหลังเนาะ
ได้
<laughs> อืม
คิดว่ามันสิเป็นจังไดนี่
อืม
ไอ้ทั้งนี้เห็นว่าเป็น เห็นอยู่ไกลๆหมู่ดอกแต่ว่าตัวนี้สิเห็นแค่ครึ่งเดียว สิเตียนเดียวกันบ่
จ้า อืม
คิดว่ามันสิเป็นหยัง แล้วอีก โทษเด้อมันมีบ่แม่นเด้อ อันนี้ มานี่ประมาณนี้
จ้า
แล้วอีกอันนี้ก็อยู่ประมาณนี้ ชัดเจนจังซี่แต่ว่าแห่งคิดว่าสิแม่นตัว อาจารย์ให้พ่อตีพ่อก็ว่า135
อืม
คันจังผู้อื่นก็ คันมันสิเฮ็ดคือรุ่นไผก็อาจสิเป็น8แต่ว่าคนเฮาคันเบิ่งตามหลักเบิ่งอีหลีแล้วก็คือ
อัน
ถ้ามองบ่เห็นเฮาก็คือบ่เอา
จ้า
แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่มารวย
ครับ
แต่ว่าความเป็นจริงมันบ่มีจุดดอกพ่อเขียนผิดซื่อๆพ่อเลย
แม่นบ่มีบ่มี
อืม บ่มีจุด
บ่แม่นว่าเลขมีไฟมีขี้แมงวันเด้
จ้าจ้า
คันจุดมันจะต้องอยู่
มันมาแบบนี้แต่ว่าเลขสามมันบ่เต็มแม่นบ่พ่อ
คันจุดมันต้องอยู่ข้างใน แม่น แต่พ่อบอกเลยบอกว่าพ่อบอกว่า135
หนู135
คิดว่าได้นี่
อืม มีส่ำนี้บ่ค่ะมีสองตัวบ่ เพิ่นบ่ได้เขียนสองตัวอยู่บ่
สองตัวบ่ได้เปลี่ยนสองตัวยังอยู่ที่ว่า ตัวนี้อยู่สองตัวยังอยู่ตัวนี้อยู่ครับ
สองตัวยังเป็น19
ก็ไป ยัง
95อ
อืมื
ม
19กับ95เป็นเลขล่างนะครับ ตัวว่าสามตัวนี่ประมาณนี้นะครับเลขสามตัว
สามตัวนี่
มันเป็นจังซี่ก็บ่ฮู้ว่าสิตีจังได
เออตีซอยกันได้พี่น้อง
อย่าออกว่าตีเลขฝรั่งเด้อมันตัว B บ่แม่นนี่
อืมตัวบีบ่คันมองอีกแบบหนึ่งมันเป็น185แต่ว่าตัวพ่อนี่เป็นผู้ฝันพ่อมั่นใจว่าเป็น135แม่นบ่ค่ะโอเคเดี๋ยวสิลอกใส่กระดาษให้เด้อค่ะเดี๋ยวสิสัมภาษณ์ต่อ
ครับแม่น ย่างน้ำลูกน้ำหลานก็บ่อึดบ่อยาก
เพิ่นว่าเพิ่นสิเขียนให้เบิ่งบ่พ่อในฝันน่ะหรือว่าพ่อเพิ่นโชว์ป้ายขึ้น
เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง
เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเลย
แต่ละเที่ยนี่ สิเป็นบ่คือกันแล้วแต่ว่าแฮ่งสิเห็นเป็นเลขจังซี่ล่ะพอฝันบ่คือหมู่ดอก
อื ม ข้างล่างนี่เป็น19กับ95
คันจังแม่นอันนี้ก็ มันบ่ตีเป็นอื่นบ่ได้มันต้องเป็นแค่3
อืม
มันเป็นแค่สาม
พอลี่มันใจว่าเป็นสามเนาะเนาะ
มั่นใจอีหลีว่าเป็น3
พ่อมั่นใจ35แม่นบ่
แม่น
ข้างล่างนี่
อัน
19กับ95นี่มั่นใจตัวใด
มันใจ19ครับ
มั่นใจ19
คันแม่นเลือกซื้อกันจังแม่นซื้อเองก็สิซื้อแต่ตัวนี้ตัวนี้บ่ซื้อ
สิซื้อแต่ 19 95บ่ซื้อแล้วแต่พอมีพี่น้อง
แต่ว่า
FC จะพิจารณา 95มันเป็นเลขอันเด้
ครับ
เราเลขข้างบนนี่เป็น135เนี่ยพ่อมั่นใจ13หรือ35
แต่พอมันใจหลายอีหลีคือ ตัวเดียว
19
มั่นใจ19
หมายถึงว่าคันมัน เทขนมเทกระจาดได้ก็สิเทลงหม่องนี้ล่ะ
อืม
มั่นใจ19เน้น19เท่กระจาดคือ19
นะครับ แม่น
35กับ13นี่บ่มั่นใจวะ
มันความมักของคนเฮาบ่คือกัน
อืม
จ้า
คนจิตใจบ่คือกันแล้วบางคนก็ว่าเออกูเคยเล่นแค่ตัวนี้ต้องแม่นอันนี้ล่ะจริงๆอย่างมันบ่คือกัน
หนูจะเขียนเป็น35กับ 13
เอออันนั้นมันเลขนนทยาอันนี้เลขพญาลีบ่คือกัน
บ่หนูตัดออกมาจาก
อืมพอตัดให้
แล้วแต่สิตัดสิหนีบแล้ว
3ตัว
เออ
แต่สิแต่งเป็นทรงเดียวเป็นทรงมอด
ตัดเอารถเหรอเจ้ วางได้ตัดเอาจ้ะวะ
อันนั้นมันเป็นของนนทยานี่แต่ว่า
กับ 15 เนาะน่ะรวยมันตัดได้3อย่างเนาะเฮาตัดให้
อืม
FC ซื่อๆบางคนอาจสิว่าทำไมแปล้เป็นเลขหลายตัวแต่ตัดให้เฉยๆนะคะจะซื้อไม่ซื้อนั่นอีกเป็นเรื่องนึงแต่ความเป็นจริงเลขพอลี่มันมี135กับ19กับ95โตพ่อเน้นจริงๆโตที่จะเทกระจาดคือ19มันบ่ค่ะ
โอ ครับ
อ้าว35 13ยังกับบ่เน้น
บ่เน้นครับไม่เน้นตัวเดียว
อ้าวสรุปมีซ้ำนี่
เอาครับ
นี่คือการเน้น
นะคะ
เลขเทกระจาดนะครับงวดนะ
เทกระจาดมีซ้ำนี่
มันไปเลยนะครับเน้น 19ตัวเดียวนะครับ
เป็น 135 135ตัดให้เป็น13 35 15 2ตัวเป็น19กับ 95
แต่ว่าคัน มักหลายปานนี้ให้ระวังเนื่องจากลางมันอาจสิเป็นบนจังซี่นะ
ครับ อืมครับ
มัน
แต่ว่าพ่อก็เลยให้กัน1991นี่ให้ซื้อบนน้ำแน่
แม่นครับ แต่ว่าก็บ่ เพราะมันมักหลายนะยันมันไปหลายหม่องนะ
จ้ายันกระโดดขึ้นบน
ครับ
เคยมีอยู่บ่พ่อเลขพ่อบนไปเป็นล่างล่างเป็นบนเคยมี
ก็มีหลายเสียคือกันอยู่แต่คำว่ากลับบ่มี
อืม
มีแต่ตรงเพอย่างเดียว
บ่เคยออกตกกลับแต่ว่าเพียงแต่ว่าขึ้นบน
แม่นครับ บน
ขึ้นบน
จากล่างไป
คือกัน
ลงล่าง
ขึ้นบนจากบนลงล่างเคยมีแต่ว่าบ่ได้ออกตกกลับ
ครับ
อ้าวพี่น้อง
พี่น้อง FC ก็อย่าพากันนั่น
บนล่างเด้อค่ะ
อืม
เล่นหวยเล่นหยังโจรว่า ลืมว่าทางหลังมีลูกมีเต้ามีผัวมีหยังลงมา
ให้เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คิดดีๆก่อนลงทุน
เอาพ่อดามพ่อดีนี่ละ
เออ
สื่อเป็นสีสันบันเทิง
เอาพ่อรวยนี่ บ่แม่นเอาพ่อรวยก็พอบ่ต้องเอาเกินรวย
เอาเกินด้วยเนาะ
อย่าเอาเกินรวย คันบ่ทันได้รวยตอนนี้นี่ก็สิบอกคือเก่านั่นล่ะ
แบ่งปันคือเก่าเนาะค่ะ
ครับ
คิดว่าน่าจะซื้อได้เลขแน่นี่บ่ดังบ่อันแต่ว่าตัวที่มีปัญหาจักหน่อยคือ95 95จะซื้อบ่ได้ แต่ว่าตัวอื่นน่าจะซื้อได้อยู่นะคะ
นี่ ใช้ของอันผู้นั้นดิ
เดี๋ยวค่ะบ่ทันได้จบคลิปอยู่
ของอัน สร้าง อ๋อ
เอา สรุปนะครับเนาะ
สรุป
เดี๋ยวเฝ้าสรุปเถอะ
เฮ้ยสิเว้าต่ออยู่บ่
ที่เอาแล้วแต่
เมิดไปซะนะ
หมดแล้วครับ
เมิดแล้วก็สิสรุปอ้าวสรุปโค้งสุดท้ายของพอลี่งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567พอลี่ให้เลข3ตัวเป็น135นะคะ แต่ว่านนทิยาขอตัดเป็น1335กับ15
ให้เพิ่นเบิ่งบ่ล่ะว่าอันนี้
ให้เบิ่งแล้วสำหรับเลข2ตัวนี้พอลี่ว่าให้ซื้อกันบนกันล่างนั่นคือ19กับ95โตที่เพิ่นเน้นที่สุดเทกระจาดขึ้น19หางเดียวนะคะที่นนทิยาวงไว้ขอให้ FC โชคหมานกันแนวทางของพอลี่ขอให้พอลี่ถูกเลขได้เป็นแสนเด้อค่ะงวดนี้ที่เอามาแบ่งปันนะคะ
มันๆนะครับมันๆนะทางพอลี่กัน
แนวใดคันเฮาสลาดอีหลีนี่คันเฮาเป็นคนที่เคยเรียนหนังสือมานี่เฮาต้องรู้จักเด้
อ่า
มองใดบ่เห็นเฮาคือต้องบ่เอาจังแม่น้
โอ นะครับ
แม่นบ่ล่ะ
บ่เห็นบ่เอา
ค่ะ
โอ้ยบ่เอาแล้วเนาะมองบ่เห็นแม่นเนาะ
อาจจะเป็นหนึ่งหางอะไรได้เนาะ เนี่ย
อ๋อมันชัดแต่15แต่ว่าเฮาก็ตัดให้แล้วเนาะตัดให้ทุกประตูเลยคือ35
ครับ
15 13ตัดให้หมดเลย 35 35
สามประตูนะครับ
โอ้ยอย่าไปบอกพี่น้องเสียเงินหลายปานนั้นเอา
13 บ่แม่นพวกหนูตัดให้ซื่อๆ
เอาได้พอเอาได้เอาพอว่าตัวใดเอา
โอ้
เพิ่นก็ยังว่า
135
135เลย อืม
เอาโดดๆเลยบ่ต้องนั่น
พอแล้วว่าเอาโดดๆเลยนะคะ
135 เอา
ให้โชคให้มานให้ FC โชคดีนำแนวทางของพอลี่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ที่จริงก็ บ่แนะนำให้เพิ่นต้องเสียเงินเสียทองหลายดอก
ครับ
ให้
คันเฮาคนเฮาซื้อเป็นคันให้ฟังจังซี่ อาจสิ อ่านสอดแล้วเด้ตัวเน้นคือตัวไหน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตัวเน้นคือตัวนี้ คันเว้าตามหลักแล้วกันมันหลายตัวก็สิเอาตัวเดียวจังซี่นะความหมาย
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือเลขพอ